โอ้เฮโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม Tawan ครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปิด ตัวของ ไข่ ของ Swarm Event อีก 500,000 นะครับ ผมหวังว่า boros จะมาให้ผม อันดับแรกขออนุญาต ถ่ายรูปสักครู่ มา ยัดมาก่อนเลย300,000เอ้ย300,000ละ3,500นะครับจังหวะนี้นี่3,500ถ้าboros ออกปุ๊บก็รับรู้เลยว่าผมจะนั่งทำเซตลงหอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงจะเป็นเซตลงหอที่ค่อนข้างตึงนะ เป็นเซตของ top 100ซึ่งจะออกหรือไม่ อ๋อแฮวหนอรูใช้นี่ เอามาทำไมเนี่ยพี่ ผมอยากได้boros อะพี่ มีให้ผมไหมสักตัว คลิปมันจะจบเร็วมากนะพี่ ถ้าพี่ไม่ออกให้ผมเนี่ย จริงมั้ยเนี่ยพี่ เฮ้ยพี่ ผมว่าพี่ล้อเล่นแล้วนะ เอ้ยผมว่ามันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะทุกคนเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นใช่ใช่ ผมฝันอยู่แน่เลยเออใช่ใช่ผมฝันก็แย่แล้วมันไม่ออก โคตรเกลือ เอาเป็นว่าดีหลักมันไม่มีหวังเพราะงั้นซะก็ ได้เวลาเข้าไอดีรองครับทุกคน ขออนุญาตสักครู่ เอาละครับทุกคนมาอยู่กับตัวของไอดีรองของผมน้องกุลานะครับ ใช่ ซึ่งตอนนี้แต่งตัวเป็นซาบะแล้ว ตอนแรกแต่งตัวเป็นสกุระนะ มาดูกันดีกว่าไอดีนี้ น้อยยังอะพี่ เผื่อมันออก ใช่ เผื่อมันออก600กว่าฟอง ไอดีนี้ค่อนข้างจะดวงดีกว่าไอดีหลักแบบสุดๆเลย ไม่ต้องห่วง ผมว่าออกไงก็ออก ออกปุ๊บ ฮะ เอ๊ะผมว่าไม่ใช่อะนะ เอ๊ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอดีนี้ต้องมาสิไอดีนี้ดวงดีมากเลยนะ แต่ทุกคนถามว่าคลิปมันได้ฟุตประมาณกี่นาทีใช่ไหม มันเพิ่งได้มา3นาทีนิดๆเอง ไม่รวมตัดออกจากช็อตกระโดดคลิปอีก เอาเป็นว่า ทำอะไรดีล่ะ งั้นก็ขออนุญาต จัดทีม ลงตัวของ ด่าน พวก นี่เลย Ranger Stage หรือด่านใดๆก็ได้ที่เป็นด่านใสๆของสายฟาร์มทั้งหลายแหละนะทุกคน ไม่ต้องห่วง มันจะทำให้ทุกคนจบภายใน7-8วิแน่นอน ขออนุญาตจัดทีมสักครู่ครับ เอาละครับทุกคน จังหวะนี้ผมจัดทีมลงตัวของด่านแบบ ฟาร์มทั้งหลายแหล่เสร็จแล้วนะ เนี่ยไอ้ด่านพวกเนี้ย เนี่ยไอ้ด่านพวกนี้เลย เราสามารถจบภายในไม่ถึง10วิได้ เนี่ยไอ้ด่านพวกนี้นะ ส่วนตัวของเซตก็ จริงๆทุกคนจะเอาตัวอะไรไปก็ได้แหละ แต่ขอเน้นย้ำว่าต้องมีโซ ข้างต้นนะ คือโซนี้ โซที่จะทำให้บวก โอกาส drop เพิ่มขึ้น แล้วก็โซ green เนี่ยโอกาส drop item บวก 25% ซึ่งทีมเนี้ย เราจะใส่ตัวของโซ green อะ ทั้ง 5 ตัวเลย ใช่ไหมผมใส่ 5 ตัวไหมหรือผมใส่แค่ 4 ตัว อ๋อผมใส่แค่ 4 ตัว เอาจอห์นนี่ไปเป็นตัว damage 1 ตัวนะทุกคน ซึ่งทุกคนคงถามว่า ไอทีมเซตเนี้ย ทุกคนจะเอาไปลงอะไรใช่ไหม เนี่ยผมแนะนำเลย ลงได้ทุกด่าน ยกเว้นไอ้พวกด่านอีเวนท์ที่มันต้องใช้ทีมเฉพาะนะ ซึ่งด่านที่ผม อยากให้ทุกคนไปลงเป็นด่านแรกๆเลย เมื่อทุกคนเล่น story จบด้วยโยรุอิจิ จากเซต Noob to Pro ใช่ไหม ทุกคนเนี่ยลงฟาร์มเซตนี้เลย ด่านของ SAO ใช่ไหมเนี่ยทุกคนจะต้องไปนั่งทำของอันนี้ ผมแนะนำเลย ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะทุกคน ควรทำอย่างน้อย 3-4 เซต ซึ่งไอดีเนี้ยผมทำไว้แค่เซตเดียวมันไม่พอใช้ ผมก็เลยจะมานั่งฟาร์มแบบคร่าวๆให้ทุกคนดูนะว่ามันจบประมาณกี่วิ ถ้าทุกคนไม่ได้ใส่ทีมเนี้ยแล้วใส่เป็นแบบพวกเอโตะหรือ เอโตะที่แบบไม่ใช่เซตนี้นะ มันจะจบช้า ในระดับหนึ่งเพราะว่าทีมมันไม่ค่อยโหด ไม่ใช่ว่าคุณจะสุ่ม4สุ่ม5ใส่ Ranger ตัวไหนก็ได้นะ มันจะมี ความเทพของตัวละครหนึ่งตัวที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนั่นคือโยรุอิจิที่ combo กับตัวของกีฟีดนะทุกคน จริงๆทุกคนต้องใส่ Skeleton Knight ไปด้วยอีกตัวหนึ่ง แต่ประเด็นคือ ผม ไม่ได้ใส่ไป เนื่องจากID นี้ค่อนข้างจะไม่มีของแล้วนะทุกคน จังหวะนี้ก็รอเข้า map ไปนะทุกคน จะลองแบบพูดไปเรื่อยๆดู เดี๋ยวจะมีจะตัดต่อนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะคลิปนี้ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างเหนื่อยจากกีฬาซีมาอยู่เหมือนกันนะทุกคน อัพตัวของเอโตะตันปุ๊บ อัพจอนนี่ แล้วก็โยรุอิจินะทุกคน เนี่ยอัพประมาณนี้ กีฟีดก็จะรุโน่เนี่ยทุกคนดู 11 วิประมาณเนี้ย เป็นเซตที่ค่อนข้างเร็วใช่ ค่อนข้างเร็วในระดับหนึ่ง 2 ล้าน เนี่ยซัดมันเรียบร้อยจบ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยไม่กี่วิเอง อ่ะต่อไปด่าน Act 2นะ ผมอยากให้ทุกคนฟาร์มไอ้พวกเซตคีไว้เยอะๆนะ แนะนำว่าทำเป็นเซตจริงๆอ่ะ ครบเซตนะ ประมาณ 3 เซต เอาไว้ใช้ ส่วนรองเท้าเนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนยัดเท่าที่แบบยัดไปเลยอ่ะ ให้มันมีเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไอ้ที่ดักผมมีอยู่ประมาณ 5 คู่ ยังไม่พอใช้เลยทุกคน ไอ้พวกรองเท้าของเซต ดำเนี่ย เซตคี มันยังไม่พอใช้เลย ซึ่งทำไมผมเกลืออย่างนี้ล่ะ มันไม่ drop เลยเนี่ย อ๋อ hell no ผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย หรือผมเกลือเกินไปกันนะอ๋อนี่ไง drop แล้ว เนี่ย ผมได้มาปุ๊บใช่ไหม soul green 2อัน ผมก็ออก map ปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งอ่ะ เมื่อผมออกด่านเสร็จปุ๊บ ผมก็จะค้าเป็นตัวของ อ่ะผมค้าปีกมาโป๊ะ นี่ อย่างที่คุณทุกคนเห็น ผมมีเซตครบเซตแค่เซตเดียวที่เหลือยังไม่ครบนะ เนื่องจากผมไม่ได้ฟาร์มของด่านนี้ค่อนข้าง เยอะ ถึงขั้นที่แบบว่าทำได้เยอะขนาดนั้น ส่วนเซตนี้สามารถ stack ได้ที่ 30 อันนะทุกคน คุณ stack ไปเลย 30 อัน ส่วนเซตอื่นๆที่เป็นของ Origin Summer และ Bit stack ได้แค่ 8 นะ ใช่ ถ้าเกิดเป็นตัวของ Mystic ใช่ไหมแป๊บนึงนะ Mystic หอกสามารถ stack ได้ 8 อัน อันนี้ไม่ใช่ ขวาน 15 อัน Legend stack ได้ 15 อันนะทุกคนสูงสุด ใช่ เซตนี้สามารถลงตัวของ raid ได้เช่นกันนะทุกคน นี่ raid มันจะลงได้เร็วสุดประมาณ 30 วินะทุกคน raid อ่ะ มันเป็น เรียกว่าเกมมันล็อกไว้ให้เราจบเร็วสูงสุดได้แค่ประมาณ 30 วินะทุกคน ทุกคนอยากเห็นใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่า สักครู่ เอาละครับทุกคนเข้าไปในตัวของ raid เรียบร้อยแล้วนะ นี่ บอสเลือด 100M โดยปกติแล้วเราสามารถจบเร็วที่สุดได้ประมาณ 30 วินะ ใช่ โดยเร็วที่สุด ส่วนเซตนี้ ใช่ทุกคนจบได้ 30 วิ แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากให้เร็วกว่านี้ใส่ Skeleton Knight มาแทนตัวของเซเบอร์นะ มันทำให้บอสตายเร็วแบบสุดๆเลย นี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้ค่อนข้างช้า เพราะไม่ได้ใส่ตัวของ Skeleton Knight ไว้ เปลี่ยนตัวสักครู่ครับ เอาละครับทุกคน นี่เป็นเซตของ Skeleton Knight นะ เป็นอย่างนี้ เน้นลดเงิน ถ้าทุกคนมีโซลดเงินก็ใส่ไปเลยนะ ซึ่งผมไม่มี ID เนี่ย ส่วนออฟก็ใส่เป็นตัวของ ดอกไปนะทุกคน ส่วนตัวของยูริจิ เราเพิ่ง craft ปีก แล้ว ID รองผมมีรองเท้าอยู่แล้ว ทุกคนก็ใส่เป็นเซตนี้ไปก็ได้ แนะนำว่าถอดไอ้นี่ออก โซดอกออกนะ ใส่เป็นโซคีแทนจะทำให้จบภายใน 30 วิได้นะ ด่านของ raid มา ดูกันดีกว่า เอาล่ะทุกคนเข้ามาอยู่ในตัวของด่าน raid นะ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไอดีเนี้ยมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เพราะคูณ 3 ไม่มี ผมไม่มีตังค์แล้ว แค่ไอดีหลักไอดีเดียวผมก็จนแล้วทุกคน นี่ดูเลือดบอส 300M เลยนะ แล้วดูโยรุอิติมันทุบบอสเลยทุกคน เนี่ยดอกละแสนเนี่ยนะ damage ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตัวละครอย่าง Skeleton นะมันมา buff damage ให้โยรุอิจิอ่ะ มันเลยทำให้ตีเร็วมากๆเลย ส่วนเอโตะก็ น้องโหดอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วง ถ้าทุกคนมีโซ ไอโซเขียวอะไอโซเน้น skill อะเนี่ยตายแล้วบอสตายแล้ว นี่จบปุ๊บ39วิ มันจะเร็วกว่านี้ได้ ถ้าทุกคนมีหัว ตัวของคินะ เซตคิครบเซตของยูริจิกับจอห์นนี่นะ มันจะทำให้ทุกคนจบเร็วขึ้นแบบมากๆเลย ซึ่งไอดีเนี้ยมันมีครบแค่เซตเดียว มันเลยทำให้จบช้า นี่ อ่ะ อันนี้ ING ด่านดีบอสไม่โหด เห็นไหมทุกคนนี่ มันจะตีไม่เข้านะ มันต้องรอครบ30วิก่อนนี่เห็นไหมทุกตัวละครเลย ปุ๊บเนี่ยมาตีบ้านมันจะหายไปทันที เนี่ยรอเนี่ยมันต้องรอประมาณ30วิครับทุกคนถึงจะจบได้เห็นไหม30วิคือเร็วที่สุดของด่านพวก raid นะทุกคน ใช่เอาละครับทุกคน ก็กลับมาอยู่ในตัวของโลกหลักนะ จริงๆอ่ะคอนเทนต์วันเนี้ย จะเป็นการที่ผมอ่ะเปิด boros ทั้ง ID หลักและ ID รอง ถ้ามันได้ปุ๊บผมจะสอนเซตลง dungeon นะ ซึ่งวันเนี้ยมันไม่มา ใช่ มันไม่มา ผมเลยต้องเฟกคอนเทนต์ไปทำตัวของด่านฟาร์มต่างๆแทนนะ ผมก็แนะนำว่าถ้าทุกคนยอมเล่น แนะนำใส่เป็นตัวของโยรุอิจิกับสเกตันไนท์เนี่ยคือ2ตัวหลักเลย ที่เหลือจะใส่อะไรก็ได้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบจอห์นนี่เอโตะหรือจะเป็นโจรุโน่ก็ได้ ไอ้กีฟี่จริงๆก็ไม่จำเป็นนะทุกคน ใส่เป็นตัวอื่นมาก็ได้ตัวทุกคนชอบเลยก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าคนมี2ตัวนี้นะโยรุอิจิกันเนี่ย มันเป็น damage ที่ดีที่สุดของเกมละในการฟาร์มด่านต่างๆนะ ที่ไม่ใช่ตัวแบบอาทิเช่นบอสสวามเนี่ย อันเนี้ยอย่าหาไปลงนะทุกคน จบเป็นชาติเลยนะ น่าจะพอๆกับเซต newbie เลย ที่ผมทำไว้อะ แล้วก็อย่าหาไปลงหอใช่ไหมทุกคน โดนบอสในหอซัดล่วงหมด เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tawan คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ